ได้มาพบปะลุงพลด้วย แล้วก็ในช่วงที่มันมีปัญหาหลาย
ค่ะ
ๆ ด้านก็อันนี้ก็เราก็ต้องให้กำลังใจกันเนาะ
ค่ะ
ทุกฝ่ายยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วยนะก็มีผลกระทบไปนะสวัสดีครับ
ค่ะ
สิไปไสแต่งตัวไปแต่เช้า
ลายผมเยอะ เยอะมาก
ฮะสิเมื่อบ้านบ่
อ่านี่ฮะ
หาคอนเทนต์อืมเอาเอาเอา
ใช่ฮะนี่ อาจารย์เกียรติ
อืมเมื่อใดดีๆก็พากันไปหาคอนเทนต์ทางอุบลนะเด้อ
ครับ
อืมมีแต่ผมมาแล้วผมก็เมื่อยอยู่ได้อไปหาผมในที่มาหน้าเคยไปหาผมเหรอเด้
ถ้าสมมติว่าถ้าเราเข้ามาหลายอาจารย์มามันก็จะอยู่ใน
เปิดเวทีได้อคันไปพุ่น เอาเต็มที่แล้ว
บ่มีรถไป
หืม
บ่มีรถไปค่ะ
อืมเอาจากขั้นซะเด้อให้ปีใหม่เนี่ยได้รถใหม่เด้อ
ครับผม
ค่ะสา
ครับสมพรปากเด้อครับ
สาธุสาธุค่ะ
รถใหม่
อาจารย์พระเจ้าอวยพรนะครับเด้อ
ได้ไปหากันเนาะ
ก็เป็นบรรยากาศที่
ค่ะ
ได้รถใหม่
พอดีลุง
พระเจ้าอวยพรอาจารย์ด้วยเหมือนกันเนาะ
ที่ได้ไปหา
คืนก่อน
เฟื่อง
ย้อนกลับคืนอาจารย์ไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
ครับเฟื่องคือกันเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ให้
เดี๋ยวไว้ให้หนูกลับบ้านหนูจะพาแฟนไปหานะคะ
เออ
ให้
อาจารย์
พี่เฟื่องมีอยู่รถอ่ะแต่พี่เฟื่อง
ให้
ค่ะ
ขับไม่เป็น
พระอวยพรเนาะ
ขับ
อาจารย์ว่าอาจารย์
ให้พระเพิ่นอวยพร
ขับมอไซค์ไม่เป็นแฟนเอามอไซค์มาไว้ให้ขับก็ไม่ค่อยกล้าขับ
ลุงผมถึงหรือยังผมเพิ่งมาถึงลุงจิมก็ยังไม่ถึงอีก
อืม
จะได้นะพี่เฟื่องเอามอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ในการ คอยเขาไปเบิ่งกัน
อืมใช่
ผมก็เฝ้าเบิ่งทุกช่องนั่นล่ะยามเมื่อ
คือพี่ไม่ได้ขับไงก็เลย
ไม่
บ้านแล้ว
ใช่พอไม่ได้ขับเราก็จอดไว้ก็แอดไนยังบอกว่าโอ้ยของเจ้านี่
เบิ่งช่องนั่นช่องนี้กันไปอยู่เนี่ยล่ะหมุนเวียนกัน
ครับ
สตาร์ทติดบอ
อ๋อไม่เป็นไรครับอาจารย์
<laughs> จอดไว้เฉยๆ
ตื่นสาย
ไม่มีประโยชน์
เจอกันใหม่เด้อใช่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
เจอกันครับเดินทาง
เจอ
ขอบคุณนะค
ปลอดภัยครับ
กันใหม่
ะ
อาจารย์
ไปซ้าย
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะค
ทางปลอดภัยนะครับ
ครับ
ะ
พระเจ้าพรนะครับ
ฮะ
เนี่ยนะคะ เราก็มาส่งอาจารย์ขึ้นรถนะ
ลาแล้วกกอก
ลาแล้วกกอก
คะ
ลาและกุกกอก
เอาแล้วลาแล้วกกอกอีกหนึ่งคนนะฮะ
ลา
FC
ลาลาชั่วคราวไม่ได้ไม่ได้ลาถาวร
หนึ่งลูกสายลุง
ลาชั่วคราวเด้
ก็มาแล้วก็ลาแล้วก็มาแล้วก็ลาลาลาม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 าลาลา
อนี่นะคะอาจารย์ก็บรรทุกเครื่องดนตรีนะคะมาซ้อม
ครับผม
ก็มากินบรรยากาศลมหนาวไง
ให้กับพวกเราทุกท่านเลยนะคะเนาะนี่นะคะก็เป็น
กระท่อมชมจันทร์นะ FC ตอนนี้ยอด
น้ำใจนะคะจากอาจารย์นะคะ
sub เท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ย
นี่นะคะ
สามพันเก้าแล้วค่ะ
ต้องเล่นแบบใหม่ไม่ไม่เอาแบบนี้
นานมาก
อ่ะปีใหม่ละแจก
ถ้า ถ้าอาจารย์มาเที่ยวเที่ยวต่อไปนะ
โอ้แจกขนมด้วย
เอาปีใหม่
จะกลับแล้วอาจารย์ยัง
ให้ YouTube
เด้อแจกกัน
แจกขนมขอบคุณค่ะ
ขึ้นไลฟ์สดเลย
ขอบคุณ
ปีใหม่
จริงๆนะ
นะคะ
แล้วแล้วก็ไลฟ์ดันตู้มเดียว
นี่ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะอาจารย์ก็เอา
เออ
จริง
อ่า
เอาเอาอา
แจกขนมปีใหม่
อ่าอ่า
แจกไปเมื่อพาบ่ได้มา
มะม่วง
นะครับขอบคุณครับ
ปีใหม่เนี่ย
หิมพานต์โอ้ยถั่วถั่วนะคะ
อาจารย์ จริงๆยังมี
พี่แดงพอดี
ถั่วเนาะ
ๆยอด sub เยอะนะ
โอ้ย
เพราะว่า
อ้าวพี่แดงนะคะเนาะนี่นะคะ
เอ่อเป็นคนที่
แนวแก้มแนวแก้ม
ใช่
อ่า
สร้าง
อืม
รักลุง
สีสัน
รักลุงกับป้าเพราะว่า
เออรักลุงกับป้าด้วยสร้างสีสัน
โอ้
ใช่ใช่รัก
ให้ยูทูบเบอร์ได้มีเพลง
ผม เห็นใน
มาก
ในเป็น
สมุดของ
นี่นะคะ
ตัวของตัวเอง
เขามีแต่เพลงที่แต่งให้ลุงกับป้า
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้ก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะฮะ
จริงๆนะครับการ การที่เราจะช่วยดันถามว่า
ทางทางพวกไปแล้ว
YouTube ดันได้ไหมดันได้ แต่ว่าการไลฟ์สดการดันช่องอ่ะ ที่เห็นในหลายช่องก็ทำกันคือ อาจารย์ขึ้นเลยใช่ไหมครับ
อืม
แล้ว YouTube ถ้าพร้อมเพรียงใจกันที่จะดันจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ขึ้นไลฟ์สดล้อมกันเลยครับแล้วให้แต่ละ
พร้อมกันเลย
อืม
ช่องดันเลยแต่ละช่องดันดันดัน
ครับดัน
อืม
ผมว่า
ยังไงครับ เอาเอาเอามาจ่อหน้าหน้าโทรศัพท์ได้ไหมครับ
โอ้ไม่ต้องครับดันอย่างนี้ครับอ้าวฝากช่องหน่อยครับของอาจารย์
เออ
คือ
ชมจันทร์ครับ อัดเข้าไปอะไร
เราต้องจ้างรถดันดินไหมฮะ
ไม่ต้องครับเอาแมคโครเลยฮะแมคโครจะเร็วฮะแรงเยอะ
ไม่คนละดันกันใช่ไหม ครับผมอ่ะโอเคครับผมยังไงก็ต้องฝากกระท่อมชมจันทร์ด้วยใช่ไหม
นะครับ ใช่
นะครับ
อาจารย์ชมจันทร์นะครับ
ฝากฝากทุกท่าน
เมื่อไหร่ FC จะไปกดให้ได้หมื่น sub สักที
เออขอหมื่น sub
ในเมื่อบ้านเนาะ
นะครับ
ครับนะก่อน
อ่าหมื่นทรัพย์
มานานแล้วนะ
ปีใหม่ก่อนปีใหม่
หมื่นทรัพย์รักหมื่นทรัพย์
ทำ YouTube กี่เดือนแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้ย อย่าไปเว้า
เพื่อเออนานแล้วนะ
ห่วย
นานกว่า ผมอีก
ใช่นานก็นานกว่าผมด้วยนะ
ไม่เป็นไรสู้ไปเรื่อยๆค่ะสู้ไปเรื่อยๆค่ะ
ตอนตอนผมมาเนี่ยเพิ่นยังบ่ทันหยังกับ YouTube เลยนี่ผมมาครั้งแรกอะ
อ๋อครับอาจารย์
ตอนตอนมาครั้งแรกผมยังไม่ทำ
ยังบ่ทัน เออยังบ่ทัน
YouTube ใช่ไหม
อืมครับ
ทำเลย
เรามาสกรีน
คุณเด้
รู้สึกว่าผมผม
เสื้อ
ทำแล้วละแต่ว่าหั้งบ่ทันอันนี้แต่ว่า
ผมดัน ผมดันให้ครั้งแรกตอนที่ผม
ครั้งที่สองครั้งที่สองมา
ทำแล้วยังไม่ได้ถึงแสน
ตอนตอนนั้นรู้สึกว่าดันให้ครั้งแรกจะเป็นตอนที่ผมยังไม่ค่อย
อืม
ใช่ใช่ใช่ตอนยังไม่ดังเท่าไหร่
เอ่อดังเท่าไหร่เนาะ เออ
แต่ว่าก็ขึ้นสักสองพันกว่า
ตอนนี้ก็ยังตอน
อาจารย์จะกลับ
ก็
ตอนนี้ก็ดันแบบนั่นแล้วกัน
แล้ว
อืม
ให้อาจารย์ก่อนปีใหม่ถือว่า
เออตอนนี้
ครับผม
เป็นของขวัญให้กับอาจารย์ที่ได้
เออเออตอนนี้ก็ให้แน่ปีใหม่อืม
สร้างสีสันให้กับยูทูบเบอร์แล้วก็ให้ลุงพลอ่
ดันให้ได้หนึ่งหมื่น sub เป็นของขวัญปีให
เออหนึ่ง
าใช่
ม่ให้อาจารย์
เลยของขวัญปีใหม่
ขอหนึ่งหมื่น
นี่นะคะ
แน่เด้
sub เป็น
ก็
อเออ
ของขวัญปีใหม่
ไปช่วยดันให้อาจารย์ได้
ถ้าใครดูคลิป
เราอยู่ที่นู่น
นะคะ
นี้
ก็ดันได้เหรอ
เนาะ
เดี๋ยวอย่างนี้
ได้ค่ะ
ดันได้
อาจารย์อยู่นู่น
ก็
ดันได้
เดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์สด
อย่างนี้แหละ
ดัน
เวลาไลฟ์สดก็จะบอกต่อกันอย่างนี้นะคะ
วันเนี้ยผมจะขึ้นไลฟ์สดวิเคราะห์ประเด็นหลัก
เออเออนั่น
เดี๋ยวตอนเย็นผมจะดันดันช่วย
ฝาก
ก่อนก่อน
ดันให้
เออดันเลย
ลงไลฟ์สดเนาะดันเอา
ใช่ก่อน
ใช่
โทรศัพท์มาดันให้แกหน่อย
ผมจะลงไลฟ์สดผมจะดันให้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วกัน ทั้งทั้งดันแล้ว
อืม
เออแม่น
ก็จะวิเคราะห์ไปด้วย
ตอนเย็นใช่ไหมเ
อืม
ครับตอนเย็น
พราะว่ากว่าเราจะถึงเราอาจจะแวะทำภารกิจ
บ่เป็นหยังบ่เกี่ยวกันเพิ่
อ๋อไม่เป็นไรครับอาจารย์ไม่
ไม่
นเพิ่นดัน
เป็นไร
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ของเพิ่
จ้ะ
ครับ
นอยู่แล้ว
อาจารย์
เดี๋ยว
อืม
ของอาจารย์
เขาเขา
มันมี
กระท่อมชมจันทร์นั่นน่ะ
ดันดันออนไลน์ครับ
เออ
ดันออนไลน์ครับผม ดันแบบใช้กระแสจิตสื่อสาร
โอ้ไม่ไม่ไม่สู้ขั้นเทพหรอกครับ
ครับผม
เทพร้อยแปดสิบคลิป
นึก
เทียบใน
คนแห่ง
ครับผม
ข้างๆเนาะ
คนเดียวในกกอก
ดันดันยังไงให้มีผู้ติดตามหมื่นเราต้อง
นี่นะ ระดับ
นี่
ถามเขา
อันดับหนึ่งนั่นน่ะ
นี่ดันมาหลายช่องแล้วนะครับเนี่ย
แม่น
ครับผม
ดันมาหลายช่องอยู่
แต่ไม่มีช่องไหนไปรอดเลยใช่ไหม
ไป
แต่ว่า
นี่ช่อง
อะ
ไม่ใช่
นี้ไป
เรา
เขา
อ่ะรอด
รอด
ไป
ช่องหนึ่งเกือบไม่รอด
รอด
รอด
ไปรอดอยู่
เราก็เกือบไม่
แต่
เออ
รอด
อ่า
ว่าเริ่ม
แอด
โอเค
เริ่มต้นเขาดัน
ไน
ฮะ
กระท่อมชมจันทร์นี่ไป
รอดก็ท่วมเตรียม
ความหวังวันนี้
ไปได้ดีมากเลยนะขึ้นเลย
ท่วมเตรียมนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรไปรอด
ต่อ
ขึ้นพรวดๆ
อยู่
คือ
เลยเนี่ย
ยังรอดอยู่นะฮะ
ดันมันดันได้แต่ต้องขึ้น
ยังรอด
เออแอดไนขอฝากหน่อย
อยู่กับความสามารถของเจ้าของช่องด้วย
บอกตรงๆนะว่าเราเกือบว่าเราจะ
ใช่
ดันแล้วอย่าดับนะ
ถอยเหมือนกันเราจะไม่รอด
ผม
ไม่
แล้ว
ผมไปถึงไปถึง
ดาบไม่ดาบ
พอดีเรามีความหวังจากนี่
อุบล ไปถึงอุบล
นี่นะคะช่องแอด
จากเราเราก็
ผมก็จะ
ก็มาจากช่องแอด
สู้ครับสู้
ผม
ไนดัน
สู้
ก็จะทำ
นะ
ปีเลยนะ
คอนเสิร์ตของผมอยู่
ดัน
ถึงแม้
ที่นู่นแหละครับ
แล้วดับ
จะช้าต้วมเตี้ยม
ร้อง
อืม
นิดนึงแต่แอดก็สามารถสร้างรายได้ได้ก็จะมีเงินเข้าแล้ว
เพลงให้ FC ฟัง ก็ดีอยู่นะพี่น้องก็มาฟัง
ไม่
นะคะ
ดีอยู่
วัน
ครับ
ผมก็
วันที่เก้าเนาะ
ใช้ดนตรี
คนคนที่ผมดันนะ
วันที่เก้าอยากให้อาจารย์มาจังเลย
ครับผม อยากให้อาจารย์
วันที่เก้าที่เขาวงงานอาจารย์สมเกียรติงานทนายสมเกียรติ
อ๋ออยากให้ไปร้องเพลงเนาะแวบมานิดนึง
พอดีพอดี
ใช่เนาะ
ไม่ได้บอก
คือมาที่นั่นน่ะมันจะไลฟ์สดอย่างนี้
พอดีวันที่เก้านี้เรามีงาน
อันนั้นนะ
อ๋ออาจารย์มีงาน
เราจะเตรียมของให้อยู่ที่เราเราเรา
ธันวาเนี่ยเต็มเลย
อ๋อ
โอ้โ
นัดกับ
ครับผมงาน
เต็ม
เตรียมเอียด
ยาว
ห
เลยค่ะ
มากๆเออ
อืม
ถึงได้แวบมา
ก็ฝากนะเด้อ
ครับ
ตอนต้นนี่ค่ะ
ฝากไปน้ำอีกนะ
อืม
ครับ
ฝากไปดันช่วยให้นะที่ที่นั่งฟัง
ครับ
ครับผม
อยู่อุบลมลที่ขึ้นไล่
ถ้าสมมุติว่าเราเคลียร์งานลงตัวแล้วไอ้โคโคโคมันไม่นี่นะคะอาจจะได้มา
สมทบน้ำ
ครับ
เดือนหนึ่งสองก็ได้แต่ว่า
ก็ที่จริงเราก็ตั้งเป้าว่าช่วงปีใหม่ถ้าเพิ่นมีคอนเทนต์ไม่ฉลองน่ะก็อยากมา
เราต้องดูสถานการณ์
อืม
ในกลุ่มเฮาเนี่ยนะเออกลุ่มพวกเฮาเนี่ยอยากมาช่วงเนี้ย
ครับผม อยากจะแวบมาอยู่เนาะ
ถ้ามันชะลอได้นะ
อ่า
ถ้าเราลงจะรอดนะ
เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ
มันก็ได้ซ้ำเฮาเมื่อคืนนี่แล้วก็ยังได้อยู่เนาะเฮาก็ซ้ำ
ตอนนี้ก็อาจารย์นะครับก็จะเดินทางกลับอุบลแล้วนะครับ
ได้อยู่นิดนึง นะครับ อ่า
แต่
ตอน
นี่ก็จะเดิน
เมื่อคืนเราไม่
นี้ก็
ทางกลับ
ได้ถอดแมสนะ เราอยู่ด้วยกันแต่
ครับ
อืมบ่ไปหยัง
ทานอาหารนี่เลยต้องถอด
ฝากพี่น้อง
ร่ำลานะ
ป้องปายเฮาเด้อครับเด้อพี่น้อง
ค่ะค่ะ
ฝากด้าน
เฮาก็ได้ฝาก
อาจารย์ก็ฝากนะครับ
กระท่อมชมจันทร์เนาะนะครับ
ดันแหน่
ช่อง
ซอยแหน่
ค่ะนี่นะคะก็
หรือว่าชื่อยาวไป
อ๋อชื่อนี้เพราะแล้วค่ะ
จริงๆเนาะ
เพราะนี่เพราะแล้วนะ
เพราะใช่ค่ะ เพราะมาก
พอแล้ว
กระท่อมชม
เป็น
มา
จันทร์
ชื่อบ้าน
ทีไรก็มา
ใช่
ไง
จริงๆ
ค่ะ
ที่เล่าให้ฟัง
ถ้าสองปีนะสองปีมันน่าจะเด้งแล้วเนาะ
มันคือ เหมาะกับอ่าการแต่งเพลงด้วยนะคะเนาะ
ครับผมเป็นกระท่อมชมชมลุงนี่ไหม
โอ้โห
จริงจริง ริงแล้วมันหัวก็มามาเฮ็ดวังวังวังมาน่ะเนาะ
แอดไน
ครับ
เริ่มเริ่มเริ่มมีมีอันนั้นมาน่ะ
มาตอนแรกมาหาในมียอด sub มาสามสิบสองก็คุยกันตอนปีใหม่
อืม ครับ
ตอนเกือบปีใหม่ปีที่ผ่านมาใช่ไหมกลับไปถึงบ้านจนกระทั่งกี่เดือนมาอีก ได้ยอด sub กลับมาหาในเจ็ดสิบไม่ถึงร้อยเราก็กว้านเอาหมดแล้วนะแถวนั้น
ตอนตอนเรามีเจ็ดสิบเนาะในดันเนาะ
แต่แต่ใน
ครับ
ในดันขึ้นเรากลับบ้านไปสองพันสองร้อยกว่าตอนนั้น
ครั้งนั้น ตอนนั้นกลับไปได้สองพัน
อืมสุด
ตอนนี้
กว่าเนาะ
ยอด
คนดันแย่แล้วครับ ผมดันใครไม่ได้แล้ว
ดันใครไม่ได้
ครับ ผมพยายามแล้วฮะ
แต่ว่าพอมา
ไม่ขึ้นแล้วนะ
ครับ
พอกลับมาอีกก็มาได้สามพันกว่าเนาะแต่ไม่มามาช้าหยุดเนี่ย
ครับผม ครับ
ขอบคุณ 47 ไลค์
ไม่ไปไหนเลยที
ผมว่าเที่ยวนี้น่าจะดันขึ้นนะอาจารย์
บางทีก็ลดลงมา ดันดัน
ดันที่เที่ยวนี้เที่ยวเที่ยวถ้าจะดันเที่ยวนี้ดันขึ้นแน่ เพราะเมื่อคืนเนี่ย
ดันขึ้นเนาะ อืม
ที่ผมเข้าไปดูแต่ละช่องอ่ะ
อืม
โดยเฉพาะของช่องของลุง
อืม
ถือว่าปังนะของอาจารย์
อืม
คือหลาย
อืม
ๆ คนเขายังไม่ได้เห็นชัดเจนไงครับ
กระซิบกระซิบไปถึงฝั่ง
ก็เห็นแล้วเนาะอืม
ใช่แต่เมื่อคืนเห็นชัดเพราะทุกทุกช่องไลฟ์สด
ตรงข้ามเนี่ยด้วย ลง
ใช่ใช่ใช่
กันเยอะหมด ครับ
อะไรนี่แหละก็พูด
ก็จริงๆก็มา
ทางโน้นนะฝั่งตรงข้าม
แล้วเราก็เมื่อก่อนเราก็ไม่ค่อยได้มา
โอ้เล่นใหญ่เลยเมื่อวานนี้
มันก็เหมือนว่าความคุ้นเคยความ
ช่องของนั่นแหละ สองสามช่องนั่นแหละ
สนิทสนมกันก็ยังห่างอยู่แต่ระยะหลังนี่ก็มาถี่ขึ้น
ครับ
ที่อยู่
ครับ
ก็เห็นว่าพี่น้องก็รู้จักกระท่อมชม
ข้างนอกนู่นนะ
ใช่
จันทร์เยอะขึ้นอยู่ อันนี้ก็เป็นเป็นผลดี
อืม
ครับ
ครับผม
นะแม้ว่าจะไม่ขึ้นเยอะแต่ว่าเราได้สัมพันธ์ได้รู้จักกันได้เข้าใจว่าเราไปยังไงมายังไงเนาะ
เดี๋ยวขอฝากช่องอีกช่อง อาจารย์กระท่อมชมชมจันทร์ชาแนล
อืมอืม
นะฮะ
ครับ
ครับกระท่อมชมชมจันทร์ชาแนลนะ
กระท่อมชมจันทร์ชาแนล ครับ
อ่าอาสายวิเคราะห์ยืนยันหน่อยว่ากระท่อมชมจันทร์
ครับ
Channel มีความจริงใจต่อลุง
นี่
โอ้ผมว่า
มากมายกายกอง
เกินจนจนนับไม่ถ้วนนะหนึ่งความเสีย
ครับผม
ของพี่ต่อบังไหมดูดิ
สละการเดินทางมาบ่อย
แล้วก็ทำ
นะครับแล้วสำคัญคือเนื้อเพลงเนี่ย รู้ไหมครับว่าเนื้อเพลงที่ใครได้ไปเนี่ย สามารถไปจดลิขสิทธิ์เป็นของตัวเองได้เรา
อืม
และใน
สามารถไปเปิดนั่น
ใช่
ผมไปสืบมานะมีมีนักสืบออนไลน์มา
ได้เลย ครับ
เขาบอกว่าในในสมุดโน้ตของอาจารย์นะ
โอนบังหมดเลย
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเพลงที่แต่งให้ลุง
เพลง ใช่
ล้วนๆเลย
มีแต่เพลงเหรอครับ
แสดงว่าอ่าเป็นคนที่รักลุงมากเนาะแล้วก็ใส่ใจนะ
ครับ ใช่
มีเยอะในเล่มนั้น
เป็นเป็น
จริงๆผม
ที่จะให้
โกดังเลย
ยังไม่ให้แกนะ
พี่ต่อ
ครับ
ที่จริงเพลงที่จะให้ลุงเนี่ยมีทั้งป้าแตนแ
เถิบไปได้ไหมนี่ หึ
อืม
ต่ผมไม่ได้เอามา
อืม
ที่ที่
เปิดเผย
เพราะ
ที่มานา
ให้แกเ
ว่าแกก็
ครับ
บังไหม
ยุ่งๆอยู่
อาแค่เนี้ยผมยังมีเพลง
ว่ามันใกล้เกิน
อ่ะ
ร้องคู่กันกับ
มันจะได้แบบ
มันใกล้มัน
ภรรยาแกก็มีผมทำไว้เยอะ
อืมมันจะได้คน
เยอะ
บาง
เพราะว่า
จริง
อื่นถ่าย
เพลง
คนผมก็ไม่ได้บอกผมก็เขียนไว้ตรงนั้นทุก
ด้วย อ่ะ
ครับ
เอาเถิบมาตรงนี้นี่ต้น
คนจะนำไปได้ตอนนี้
มันไม่เห็นหน้าตา
มายืนตรงนี้
เกือบจะเป็นวงร้องเกือบไปค่อนคืนก็ยังไม่
ใกล้
ครับ
หมดแล้ว ที่เขียนขึ้นมาทั้งผมร้องเองนี่ร้องผมก็แต่งให้ทั้งลูกทั้งภรรยา
ครับ อ๋อ
แต่งให้ทุกคน พี่น้องด้วยนะ
อืม
คนที่มาขอวันเกิดเนี่ย
ครับ
ผมไปเนี่ยไปแต่งให้เขา
ครับ
ได้ไปไปเยอะนะ
อืม
อืม
คนคนทั่วไปที่ผมให้เขาด้วยใจนี่แหละครับ
ของใคร
ครับ
อืม
ไม่คิด
เพราะว่าบทเพลงที่อาจารย์แต่งให้เนี่ย
นี่ของ ของเนี่ย
คือการคือบทบทเพลงเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อ
ของใหญ่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ซื้อกันแค่สี่ห้าห้าพันนะครับ
ใช่ครับ
เขาซื้อกันอย่างต่ำหลักหมื่นห้าต่อหนึ่งเนื้อเพลง
โอ้ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งเนื้อเพลงเวลาเราไปลงนี่เราไปลงใน YouTube โดยมี sound และการตัดต่อที่เนียบแล้วเนี่ย มันสามารถกินชั่วลูกชั่วหลานหรือเป็น passive income แค่บทเพลงเดียวนะ
อืม
ใช่
ครับ
ครับ
เราเราก็มอบให้เป็นแล้วไปจดลิขสิทธิ์เอาเลยนะ
ก็ซื้อกัน นั่นแล้ว ใช่แล้วอาจารย์ก็แต่งให้เรียบร้อยเลยนะฮะ
ผม ครับผมเอาเพลงหนึ่งไปให้วัฒนธรรมจังหวัดอุบลเลยไม่ก็ไม่ให้เอาให้ฟรี
ครับ ครับ
ถ้าเขาไปทำแล้วเกิด เพลงนี้มันออกมาเนี่ย นั่นแหละครับคนคนคนจะรู้ทั่วไปเลยเพลงนี้เนี่ย
ใช่ ครับ
ที่ผมให้ที่วัฒนธรรม เป็นเพลง
อืม
เสน่ห์อุบล เป็นเพลง
อันนี้เมืองอุบล
ให้เชิญคนมาเที่ยวเมืองอุบล พูดถึงเทียนพูดถึงดอกบัวพูดถึงอะไร
ครับ
อะไร
ต่างๆแล้ววัฒนธรรมจังหวัดเขาก็รับเอาไปไป
อะไร
รับเป็นทางการเลยผมไปมอบในการถ่ายภาพถ่ายอะไร ผมไปไปกับ
เข้าไปดูในคลิปสนุก
กับผู้นำหลายท่าน
ที่อะไรอะ
ครับ
ค่ะ
ทำไมล่ะ
นะโอเค
ก็ให้
ไม่อยู่
นะ
อาจารย์จะเดินทางต่อ
ไม่ไม่ดู
ครับผมอ่ะยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม
ก็อาจารย์ครับ ผมก็อย่าลืมนะครับเพลงของ
ครับครับ
ป้า
ผม
ครับก็จะ
จะไป อวยพร
พิจารณา
วันเกิดลูกสาว
ครับผม
พิจารณา
แอนหน่อยหนึ่งเพราะว่าเกือบลืม
เจอกันอีกเนาะเดี๋ยวก็จะค่อยๆ
ครับผม
อ๋ออวยพรวันเกิด
ลองนั้น
นะ
ลูกสาวแอน
ค่อยค่อยว่ากัน
เอาแบบเนิบ
อยู่นะครับ
อาจจะหา
ๆเพราะ
อยู่ครับ
ที่มันเหมาะกับเขา
โอกาสลาทุกท่านเลยนะคะ
อ่า
ค่ะ ขอบคุณนะคะอาจารย์
ร่วมสมัยครับ
ขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอให้ทุกท่านได้เพลงปังปังค่ะสวัสดี
นี่นะคะ FC ก็ฝากกดติดตามอาจารย์กระท่อมชมจันทร์ด้วยนะคะ
ค่ะ เขาเขาอยู่
กระท่อมชมจันทร์นะคะ
อ๋ออยู่ลูกสาวก็อยู่
ถึงแม้ FC เราน้อยนะคะ ก็ไปช่วยเป็นกำลังใจให้นะคะ
ให้ดังๆเด้อ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
เห็นเห็นเดินอยู่นะเมื่อกี้นี้ไปเมื่อกี้นี้อยู่
ก็มาใหม่นะ FC
นี่นะคะ
ไม่รู้ผมมีเดินเดินไปอยู่
อยู่ไหมไปหาแม่เขา
ไม่อยู่ไม่อยู่
วันนี้มัน
คนเล็กที่ไป
อาทิตย์
คนเล็ก
โรงเรียนแต่แต่แม่เขา
ไม่
อ๋อเขา
อยู่ไหม
แม่อยู่อืม
ไม่เห็นนะ
ไป ไปอวยพรให้เขาสักหน่อยนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
นี่นะคะก็ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
อวยพรให้เขาสักหน่อย
บนนะครับ
นี่นะคะ
น่ารัก.